ปิดการขายเรียบร้อยนะครับสำหรับ Fairlady สามห้าศูนย์ Z M T นะผม ยินดีกับพี่บังด้วยนะครับ โอ้โห นี่เป็นพี่บัง Fairlady แล้วนะครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะน้องนะ สุดยอดสุดยอดวัยรุ่นยุคนี้ครับผมไม่ต้องคุยเยอะฮะ ไม่ต้องคุยเยอะชัดเจนเลย โอเค ยินดียินดียินดีนะน้องนะ ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะ ผมทำกิจการงานใดน้องร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะครับผม เอาไปต่อยอดเอาไปใช้เอาไปขับ เอาไปขี่ เอาไปบี้เอาไปมันนะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ นี่ก็คือ เป็นโอ้โหลั่นเลยลั่นเลย นี่ก็คือความภูมิใจนะผมเป็น power นะผมของตัวเองนะ ในการที่เราทำงานมาวันหนึ่งเราก็มีพละกำลังมีกำลังที่ต้องซื้อต้องไปต่ออ่ะเฮงเฮงรวยรวยนะน้องนะ โชคดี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  อ๋อตัวจริงตัวจริงตัวจริงนี่โอ้โหสวยนะผมนี่ดูโดนไฟเลย สวยยิบเลย